แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไม่ต้องทำอะไรเยอะจริงๆเสิ่นหวายรั่วพยักหน้าเจ้าไปเชิญหมอสวีจากหอถงเหรินมา พูดจบก็มีมือปราบนายหนึ่งเดินออกไปข้างนอก สายตาของเสิ่นหวายรั่วมองสลับไปมาระหว่างฟางหยวนกับซ่งสือชู หมอสวีมีชื่อเสียงในเมืองมากจะต้องไม่ทำให้ผู้ใดต้องได้รับความไม่เป็นธรรมอย่างแน่นอนพวกเจ้าสองคนยอมรับหรือไม่ ข้าน้อยเชื่อในการตัดสินของท่านฟางหยวนพยักหน้า นึกบางอย่างขึ้นได้ทันทีจึงมองซ่งสือชูด้วยดวงตาแดงก่ำซ่งสือชูก็ไม่เดือดร้อนอะไรแค่นั่งรอการมาถึงของหมอสวีอยู่บนเก้าอี้อย่างใจเย็นเท่านั้น ซ่งสือชูเชื่อใจคุณธรรมในตัวของหมอสวีอยู่แล้วให้หมอสวีมาก็ไม่ได้ให้ตรวจว่าในน้ำแกงหม้อไฟมียาพิษอยู่หรือไม่ ฟางหยวนมั่นใจถึงเพียงนั้นก็แสดงว่าต้องไม่มียาพิษอย่างแน่นอนเขาให้หมอสวีมาก็เพื่อให้วินิจฉัยว่าโจหรูได้รับพิษจากอะไรต่างหาก ในสมัยนี้นอกจากในตรอกเล็กๆที่อาจจะขายยาเบื่อหนูบ้าง ยาอื่นที่สามารถฆ่าคนตายได้พวกนั้นล้วนถูกควบคุมอย่างเข้มงวดอยากซื้อยาอะไรก็ต้องไปที่ร้านยาหรือเรือนแพทย์ หากเป็นเช่นนี้แค่สืบต่อไปเป็นทอดๆก็จะสามารถหาคนที่ซื้อยาพิษเจอเมื่อถึงตอนนั้นเรื่องราวก็จะถูกจัดการได้อย่างสมบูรณ์แบบ เวลาในการรอนั้นไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจ ไม่ว่าอย่างไรในศาลาที่ว่าการนี้นางก็นั่งอยู่มีเพียงฟางหยวนเท่านั้นที่ต้องคุกเข่าคนที่เหนื่อยและทรมานไม่ใช่นาง สายตานางลากผ่านศพของโจหรูแล้วถอนหายใจออกมาเบาๆสาเหตุการตายของโจหรูนางสามารถคาดเดาได้เกือบหมดแล้วสตรีนี่นะ ซ่งสือชูรออยู่ในศาลาที่ว่าการ ไม่นานนักตาเฒ่าทั้งสองอย่างราชรูตเว่ยและผู้อาวุโสชีก็มายืนเคียงข้างกันอยู่ข้างนอกศาลาที่ว่าการแล้วมองออกมาทางด้านใน ผู้เฒ่าทั้งสองมีประสบการณ์มากใบหน้าอมชมพูยืนอยู่ข้างกันและมีเส้นผมสีดอกเลาเหมือนกันพร้อมกับกำลังชี้นั่นชี้นี่ พอเห็นทั้งสองคนมุมปากของซ่งสือชูก็กระตุกเล็กน้อย สองคนนี้มามุงเพราะอยากดูเรื่องสนุกใช่หรือไม่ พออยู่ในหมู่บ้านนานทั้งราชครูและจี้จิวแห่งเก่าจืนเจือนจีนกลับไม่มีภาพลักษณ์ของผู้อาวุโสแห่งแคว้นหลงเหลือเลยแม้สักนิด แต่ละคนล้วนไปเรียนรู้สิ่งที่สตรีในหมู่บ้านทำจนชินมาไม่น้อย เช่นการใส่ความผู้อื่นและการมุงดูเรื่องน่าสนใจซ่งสือชุยอมใจพวกเขาจริง ผ่านไปอีกสักพักในที่สุดหมอสวีก็มาที่ตามหมอสวีมายังมีน้ำแกงหม้อไฟอีกหม้อหนึ่งฟางหยวนเห็นหมอสวีมีสีหน้าสบายสบาย หมอสวีคันว่าเสิ่นไหวรั่วแล้วเดินไปทางหม้อไฟใช้นิ้วแตะน้ำแกงขึ้นมาเล็กน้อย ดมอยู่นานมากจนอยากยื่นเข้าไปลองเลียแล้วแยกยากยิ่งนักในตามีแววสับสนเล็กน้อยสุดท้ายก็มองไปทางเสิ่นหวายรั่ว ใต้เท้ากลิ่นของหม้อไฟนี่เข้มข้นและกลมกล่อมเกินถึงจะมียาพิษจริงๆก็คงจะถูกกลบไปหมดแล้ว เอาเช่นนี้หรือไม่ท่านไปหาแกะมาสักตัวแล้วให้แกกินน้ำแกงที่เหลือข้าสามารถพิจารณาจากปฏิกิริยาของแกได้ หมอสวีพูดจบ เสิ่นหวายรั่วมองไปทางนายทะเบียนหวัง เรื่องเช่นนี้เขาไม่มีทางออกปากอยู่แล้ว แกตัวหนึ่งราคาเท่าใดเงินเดือนนายอำเภอเช่นเขาก็ได้เพียงยี่สิบตำลึงเอง ของส่วนกลางคือของส่วนกลางของส่วนตัวคือของส่วนตัวเพิ่งมาเป็นนายอำเภอ สำหรับขั้นตอนพวกนี้เขายังไม่ค่อยคุ้นชินนัก ดังนั้นถ้าจะให้ใช้เงินเดือนตนเองในการออกส่วนนี้ย่อมเป็นไปไม่ได้ นายทะเบียนหวังมองไปทางมือปราบที่ยืนอยู่ไม่นานก็มีคนพาแกะกลับมา หมอสวีป้อนน้ำแกงหม้อไฟให้แกะผ่านไปประมาณสิบห้านาทีแกะก็ชักดิ้นขึ้นมาทันที ล้มลงกับพื้นเนื่องจากอาการเข่าอ่อนในท้องยังมีเสียงร้องโครกคราก หลังจากนั้นก็มีเลือดทะลักออกมาจากทวารทั้งเจ็ด มีสภาพเดียวกับโจหรูที่ตาย คนในศาลาว่าการมองไปทางหมอสวีหมอสวีคิดสักพักแล้วพูดว่า นั่นเป็นสารหนู ยานี้มีพิษรุนแรงหากเผลอกินเข้าไปจะต้องล้างกระเพาะด้วยน้ำภายในสิบห้านาทีถึงจะรอดตายได้ มีพิษเป็นเจ้าจริงด้วยเสียงร้องไห้ของเฉิงซื่อดังขึ้นอีกครั้งร้องโวยวายใส่ซ่งสือชู ฟางหยวนก้มหน้าร้องให้มุมปากเขายกยิ้มทันทีที่ฟุบหน้าลงกับพื้น หยินผิงที่อยู่นอกศาลาว่าการมีสีหน้าร้อนรน อยากจะเบียดเข้าไปข้างในเพื่อไปแก้ตัวแทนซ่งสือชูนายหญิงของนางดีขนาดนี้จะทำเรื่องโง่เง่าเช่นนี้ได้อย่างไร เหมือนที่พูดไปเมื่อสักครู่การต้องถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรเพื่อแลกกับโจหรูเพียงคนเดียวแล้วไม่คุ้มค่าเลยสักนิด แม้แต่นางหยินผิงก็ยังไม่ทำเรื่องที่ไร้ความฉลาดเยี่ยงนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนายหญิง เป่ยอานที่ยืนอยู่ข้างหยินผิงยื่นมือไปดึงนางเอาไว้ไม่รู้ว่าหยินผิงเอาความกล้ามาจากไหนถึงกล้าลงมือกับเป่ยอาน เป่ยอานรับไว้เช่นนั้นความเจ็บแค่นี้ไม่สะทกสะท้านเลยแม้สักนิดเหมือนแค่ถูกแมวจรจัดข่วนเท่านั้น เจ้าจะใจร้อนเพื่ออะไรไม่เห็นหรือว่าผู้เกี่ยวข้องข้างในยังใจเย็นอยู่เลยจะต้องมีแผนสำรองอย่างแน่นอน อย่าใจร้อนเช่นนี้หากทำให้สถานการณ์ดีกลายพลิกผันกลายเป็นร้ายเจ้าจะรับผิดชอบไหวหรือไม่ เป่ยอานพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา หยินผิงค่อยๆใจเย็นลงหันมองซ่งสือชูที่นั่งอยู่ในศาลาที่ว่าการ เป็นเหมือนที่เป่ยอานพูดจริงด้วยใจเย็นมาก นาง โง่เกินไป ผู้อาวุโสฉีและราชครูเว่ยก็แสดงท่าทีเหมือนกำลังดูละคร ไม่รู้เมื่อใดที่ในมือมีถังหูลู่เพิ่มขึ้นมาสองไม้แท้ถังหูลู่ไปพร้อมกับฟังสถานการณ์ข้างในไปด้วย บนใบหน้ามีแต่ความสนุกสนานไม่มีความร้อนใจเลยแม้แต่น้อยเชื่อใจซ่งสือชูอย่างที่สุด ส่วนท่านหญิงหลินอันที่ยืนอยู่ในฝูงชนกลับขมวดคิ้ว รู้สึกว่าสถานการณ์กำลังดำเนินไปในทางที่ไม่ดีถึงขั้นว่าในสายตามีสิ่งที่เรียกว่าทำตัวไม่ถูก มุมปากของตู้เวยยกสูงขึ้นเรื่อยๆ แม่นางอายุน้อยเช่นนี้แต่กลับมีจิตใจเลวทรามซ่งสือชูส่ายหน้าแล้วลุกขึ้นจากเก้าอี้ ขุนนางเกษตรซ่ง เจ้ามีอะไรอยากพูดอีกหรือไม่ เหมือนเสิ่นหวายรั่วจะปักใจเชื่อแล้วแม้แต่ไม้จริงถังในมือก็หยิบขึ้นมาแล้ว ซ่งสือชูไม่ได้แสดงสีหน้าต่อเสิ่นหวายรั่วแต่กลับมองไปทางหมอสวี สารหนูนี่ซื้อขายอย่างไรซื้อได้ที่ใดหากจะซื้อต้องบันทึกเอาไว้หรือไม่ซ่งสือชูพูด หมอสวียิ้มเล็กน้อยยาพิษเช่นนี้หากไม่ใช่แพทย์จ่ายยาให้ก็ย่อมต้องบันทึกเอาไว้อยู่แล้วยาพิษจำพวกสารหนู โหราเดยไก่และยังน่องพวกพืชมีพิษเหล่านี้ไม่ว่าผู้ใดมาซื้อก็ต้องเก็บบันทึกเอาไว้ทั้งหมด หมอสวีกล่าวจบหยินผิงที่ใบหน้าเคร่งเครียดก็ยิ้มออกมา ส่วนสีหน้าของตู้เวยกลับชะงักค้างไปแล้ว นางเป็นคนซื้อยาพิษและยื่นใส่มือฟางหยวน ส่วนทำไมถึงมาหาฟางหยวนก็เพราะหยวนซื่อแนะนำ สายตาของตู้เวยไหวสั่นเล็กน้อยและค่อยๆก้มหน้าลง ตอนที่ซื้อยานางก็เผื่อเอาไว้แล้วและใช้ชื่อของท่านหญิงหลินอันคงจะสืบไม่เจอนาง คงจะสืบไม่เจอ ไม่ได้เจ้ารู้วิชาแพทย์แถมยังมีความสามารถมากขนาดนี้ แค่จะหายาพิษก็คงง่ายเหมือนแค่พลิกมือเฉิงซื่อที่ร้องไห้จนตาปูดตาแดงพูดขึ้นทันที ซ่งปินชะงักและดึงเฉิงซื่อเอาไว้ ซ่งปินฉลาดกว่าเฉิงซื่อเยอะจากคำพูดของซ่งสือชูและคำชี้แนะแล้ว ก็สามารถเดาได้แล้วว่าการตายของโจหรูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับซ่งสือชูเลยสักนิด คำพูดของท่านแม่ของเขาในตอนนี้กลับทำให้เรื่องราวซับซ้อนกว่าเดิม นี่อย่างไรเล่าถังหูลู่ในมือราชครูเว่ยก็แทบจะกินไม่ลงแล้ว เหตุใดคดีที่ง่ายเช่นนี้ถึงได้ลากยาวถึงขั้นนี้ได้ คนฉลาดเช่นซ่งสือชูหากอยากฆ่าผู้ใดสักคนโดยที่ไม่อยากให้ผู้อื่นรู้ นางจะทิ้งหลักฐานไว้อย่างนั้นหรือ เห็นได้ชัดว่าถูกคนอื่นใส่ร้าย ราชครูไว้ยืนอยู่ในฝูงชนจ้องมองเสิ่นหวายรั่วด้วยความไม่พอใจอย่างสุดขีด ในฐานะที่เป็นนายอำเภอไม่ไปสืบหาความจริงแต่กลับปล่อยให้โจทก์กับจำเลยเถียงกันเองงานนี้คงสบายมากเกินไปจริงๆแม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดเป็นเจ้าใช่หรือไม่ ราชครูเว่ยจ้องมองเสิ่นหวายรั่วยิ่งดูก็ยิ่งไม่ชอบใจ เสิ่นหวายรั่วสบเข้ากับสายตาของราชครูเว่ยโดยบังเอิญ ในใจเกิดข้อสงสัยขึ้นทันทีแล้วสายตาก็หยุดอยู่บนตัวของราชครูเว่ย ไม่ว่าเป็นรู้เพราะเหตุใดในใจเสิ่นหวายรั่วถึงรู้สึกเหมือนมีความผิดติดตัวอยู่ จึงได้เปลี่ยนจุดสนใจไปที่ซ่งสือชู หัวใจเต้นรัวๆสตรีที่มีรูปโฉมงดงามซ้ำยังมีแนวคิดชัดเจนเช่นนี้หาได้ยากมาก แม้แต่แม่นางฐานะดีในเมืองหลวงที่ได้รับการสั่งสอนมาอย่างดีก็คงไม่ได้เก่งถึงเพียงนี้ เขาไม่อยากยุ่งอะไรกับคดีแค่อยากดูซ่งสือชูเอาตัวรอดก็เท่านั้น แสดงจุดเด่นในตัวเขาออกมา หากไม่ใช่ยามนี้ก็คงไม่มีโอกาสเช่นนี้แล้ว ซ่งสือชูมองไปทางเฉิงซื่อสารหนูนี้ไม่ใช่ว่าผู้ใดอยากหาก็จะหาได้ง่ายๆแม้แต่หมอสวี หากเขาอยากได้สารหนูยังต้องเตรียมการอย่างหนักหากใต้เท้าเสินสงสัยข้าน้อยก็สามารถไปถามได้เลยว่า ข้าน้อยเคยซื้อของจำเป็นสำหรับการทำสารหนูหรือไม่เรื่องราวในโลกนี้ล้วนเกี่ยวโยงกัน ย่อมต้องมีร่องรอยให้ตามกันบ้างหากท่านตั้งใจย่อมสามารถเจอเบาะแสได้ ซ่งสือชูพูดจบก็มองไปทางเสิ่นหวายรั่ว สายตาของเสิ่นหวายรั่วจ้องไปที่มือปราบเจ้าไปตรวจสอบที หลังจากนั้นก็มองไปทางซ่งสือชูจากที่เจ้าพูด ตอนนี้ข้าควรจะตรวจสอบว่าช่วงนี้มีผู้ใดเคยซื้อสารหนูบ้างเช่นนั้นหรือ ในเมื่อท่านตัดสินใจแล้วจะถามข้าน้อยด้วยเหตุใดซ่งสือชูกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ สายตาเย้ยหยันเล็กน้อยมองมาที่ตู้เวย ตู้เวยก้มหน้าไม่พูดจา ในเวลานี้หากยิ่งร้อนรนก็จะมีโอกาสทำผิดมากขึ้น ยิ่งไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ที่มีท่านหญิงหลินอันช่วยเป็นแพะรับบาปอยู่ ถึงจะตรวจสอบได้ว่าไม่เกี่ยวข้องกับท่านหญิงหลินอันเป็นความคิดของนาง แล้วจะทำไมนางแค่เคยบังเอิญเจอฟางหยวนครั้งหนึ่งและสนทนากันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผู้ใดจะนึกถึงว่าฟางหยวนจะกล้าฆ่าภรรยาของตนเอง คนเช่นนี้ก็สมควรตายเป็นหมื่นครั้งในขณะที่ตู้เวยกำลังคิดก็โยนความผิดทั้งหมดให้ฟางหยวนแล้วเรียบร้อย ฟางหยวนก็ไม่กลัวจากมุมของฟางหยวนแล้วคนที่ซื้อยาไม่ใช่เขาก็ไม่มีทางสืบเจอเขา มือปราบของศาลาว่าการถูกเสิ่นหวายร่วมมอบหมายงานให้ทีละคน เป็นการรออย่างเนิ่นนานอีกครั้ง ราชครูเว่ยและผู้อาวุโสฉีที่อยู่ข้างนอกเหนื่อยจนแทบจะล้มลงราชครูเว่ยที่อายุเยอะกว่าพิงอยู่บนตัวของผู้อาวุโสฉี มองไปในศาลาว่าการอย่างอาฆาตแค้น จากนั้นก็มองโรงน้ำชาที่อยู่ตรงข้ามศาลาว่าการ หรือไม่พวกเราไปนั่งที่นั่นสักพักรอจนคนที่ออกไปกลับมาแล้วค่อยมาฟังด้วยกัน ผู้อาวุโสฉีพยักหน้า ถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกบำรุงจนดีขึ้นแล้วแต่ว่า ร่างกายแข็งแรงแล้วแต่ก็ไม่อยากเสียแรงเหนื่อยเปล่านะ ชีวิตที่สามารถสบายกว่านี้ได้ผู้ใดจะอยากไปทรมานกัน ทั้งสองคนเดินไปทางโรงน้ำชาและขอที่ที่ดีที่สุดแบบที่เมื่อเห็นมือปราบวิ่งกลับมาก็จะได้รีบกลับมามุงได้ทันที คนหนึ่งเป็นจี้จิ่วแห่งกัวจือเจี้ยนผู้มีอำนาจในการควบคุมสถานศึกษาที่ดีที่สุดของต้าอิน ส่วนอีกคนเป็นท่านราชครูที่อยู่มาสามรัชสมัยคนที่มีความรู้มากที่สุด ทั้งสองคนมีความเห็นตรงกันและแสดงท่าทีไม่พอใจต่อนายอำเภอเสิ่นหวายรั่ว ทั้งคู่ยืนอยู่ตรงรั้วของโรงน้ำชาและเริ่มกล่าวถึงจุดบกพร่อง ของเสิ่นหวายรั่วที่กำลังพิพากษาคดีอยู่ในศาลาที่ว่าการฝั่งตรงข้ามจึงตำหนิขึ้นมา หากเปลี่ยนเป็นเหวินเฉิงแล้วจะซับซ้อนขนาดนี้ได้อย่างไร คงใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งเคอก็สามารถวิเคราะห์ความจริงทั้งหมดได้แล้ว ผู้อาวุโสชี้ชมลูกชายโง่เง่าของตนเองอยู่ข้างราชครูเว่ย ราชครูเว่ยเบะปากหากเปลี่ยนเป็นเว่ยสวีของข้าละก็คงใช้ไม่ถึงหนึ่งเคอด้วยซ้ำผู้อาวุโสชี้มองไปทางราชครูเว่ยในตาเต็มไปด้วยความตะลึง บนโลกนี้มีคนที่ไม่รู้จักกระดากอายเช่นเจ้าอยู่ด้วยหรือ ก็พอๆกันราชครูเว่ยลูบเคราของตนเอง ทั้งสองคุยกันสักพักก็เห็นมือปราบวิ่งเข้าไปในศาลาที่ว่าการ ทั้งสองที่เครากลายเป็นสีขาวกลับวิ่งไปถึงฝั่งตรงข้ามอย่างรวดเร็ว แม้แต่คนที่รินน้ำชาให้ยังตกใจตะลึงค้าง นี่แก่จริงหรือแกล้งแก่กันแน่ คนรินน้ำชาอึ้งตะลึงตกอยู่ในห้วงความคิด มือปราบพูดสิ่งที่ตนเองไปสืบมาได้จนหมดรวมถึงที่ก่อนหน้านี้ซ่งสือชูไม่ได้อยู่ที่เมืองถงก็ถูกกล่าวออกมาด้วย หากเป็นเช่นนั้นก็ตัดความเป็นไปได้ที่ขุนนางเกษตรซ่งจะผลิตสารหนูเองมาฆ่าโจหรู เสิ่นไหวรั่วผู้ซ่งปินที่จับมือเฉิงซื่ออยู่นิ่งไปเล็กน้อย เขามองซ่งสือชูแล้วก็สบเข้ากับรอยยิ้มจางๆของนาง ทันใดนั้นก็เกิดความคิดบางอย่างคนที่มีความรับผิดชอบและความสามารถจริงนั้น แม้แต่ในตอนที่เจอวิกฤตก็ยังสามารถใจเย็นได้ถึงเช่นนี้ ซ่งปินจำภาพซ่งสือชูในยามนี้ไว้ในใจ ในการใช้ชีวิตแม้กระทั่งชีวิตหลังจากนี้จะใช้สิ่งนี้เป็นต้นแบบให้ตนเองกลายเป็นเช่นนี้ เซินไหวร่วมมองไปทางศพของโจหรูคดียุ่งยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ว่ารอจนมือปราบหาคนที่เคยซื้อสารหนูเจอก็น่าจะได้คำตอบแล้วทุกคนอย่าเพิ่งแตกตื่น หยินผิงที่ยืนอยู่ข้างนอกลูบท้องโล่งๆของตนเองทีหนึ่ง หิวจะตายอยู่แล้วเมื่อใดจะเสร็จคดีข้ายังรอนายหญิงกลับไปกินข้าวด้วยกันอยู่นะ หิวแล้วก็ไปกินสิเป่ยอานได้ยินเสียงบ่นพึมพำของหยินผิงจึงล้วงเงินออกมาครึ่งตำลึงแล้วยื่นให้หยินผิง ตรงนั้นมีร้านขายขนมปังหมาวาอยู่ เจ้าไปซื้อมารองท้องก่อนไป หยินผิงส่ายหน้า เรื่องที่เกิดขึ้นในศาลาว่าการนี้เขาไม่อยากพลาดไปแม้สักวินาทีเดียวเลย การได้เห็นนายหญิงของตนเองแสดงความสามารถนั้นเป็นเรื่องที่เพลิดเพลินอย่างยิ่ง หยินผิงกุมท้องแล้วจ้องมองต่อ ในที่สุดมือปราบที่ไปสืบเรื่องคนซื้อสารหนูก็กลับมา มือปราบผู้นี้กลายเป็นดาวเด่นที่สุดในศาลาว่าการทันทีทุกคนล้วนกำลังจ้องมองมือปราบผู้นี้ อยากรีบฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้จากเขาโดยเร็ว ยังดีที่ตอนนี้ผ่านช่วงเก็บเกี่ยวของฤดูใบไม้ร่วงไปแล้ว ไม่เช่นนั้นนอกศาลาที่ว่าการคงไม่มีคนมามุงเยอะถึงเพียงนี้ มือปราบเข้าใกล้เสิ่นไหวรั่วอย่างคิดไม่ตกเสิ่นไหวรั่วได้ยินคำพูดของมือปราบแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไป หยินผิงที่ยืนอยู่ด้านนอกสัมผัสได้ถึงความย่ำแย่บางอย่างจ้องมองเสิ่นไหวรั่ว มีคำพูดอะไรถึงต้องกระซิบกระซาบกันให้ผู้อื่นได้ยินไม่ได้นี่เวลาใดแล้ว ท่านเสิ่นทำงานไม่ดีเลยนะจนตอนนี้ก็ยังจัดการคดีแรกหลังเข้ารับตำแหน่งไม่ได้เลย หยินผิงพูดจบก็มีคนอื่นพูดเสริมเรื่อยๆ พูดจาประเมินเสิ่นไหวรั่วตั้งแต่หัวจรดเท้า มือปราบที่ยืนอยู่ข้างเสิ่นไหวรั่วก็รู้สึกกดดันนัก สารหนูนี้พอตรวจสอบแล้วพบว่าช่วงนี้มีคนซื้ออยู่เพียงสามบ้านนั่นก็คือบ้านไปจากทิศตะวันออก และบ้านเหลียงจากทางทิศใต้ทั้งสองบ้านซื้อสารหนูมาแล้วรับประทานตามที่หมอสั่งทุกอย่าง ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการตายของโจหรูเลยสักนิด คนที่สามก็คือท่านหญิงหลินอันท่านหญิงที่มาจากเมืองหลวง บุตรสาวของติ้งเป่ยโห หากเกี่ยวข้องกับผู้นี้จริงๆแล้วผู้ใดจะกล้าสืบคดีนี้ต่อไปอีกกันเล่า ก็แค่โจหรูตายไปคนหนึ่งจะตายก็ตายเถิดสำคัญที่ใดกัน แต่ว่าประชาชนหน้าศาลาว่าการล้วนกำลังร้องขอความจริงมือปราบก็ทนแรงกดดันไม่ได้จนหน้าซีด เซินไหวรั่วถอนหายใจพูดเถิดพูดสิ่งที่เจ้าไปสืบเจอมา เซินไหวรั่วพูดเช่นนั้นแล้วมือปราบจึงไม่กล้าปิดบังต่อไป เป็นท่านหญิงหลินอันแพทย์ที่เรือนแพทย์บอกว่าท่านหญิงหลินอันมาซื้อสารหนูไปขอรับ ท่านหญิงหลินอันที่อยู่ในฝูงชนตกใจค้าง นางไม่เคยคิดเลยว่าในตอนที่มามุงดูเรื่องสนุกจะทำให้ตนเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องได้ นี่ เหนือความคาดหมายจริงๆทันใดนั้นก็นึกถึงบางอย่างแล้วหันขวับไปมองตู้เวย นางรีตาแล้วจับมือของตู้เวยขึ้นมาใช่หรือไม่